สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้ศุกร์ 15 พฤศจิกายนนะครับ Gold Around ก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับสามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทางช่องทางต่างๆนะครับภาพรวมราคา gold spot มีการปรับตัวลดลงมาตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับจนถึงเมื่อคืนนี้ก็ยังคงปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องขณะทองคำไทยเองเช้านี้มีแรงฮึดเล็กๆนะครับปิดบวกขึ้นมา 200 ต้องดูแนวโน้มหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณชวไนย อรรคพัฒนกุลนักวิเคราะห์ของทางบริษัท ARR Gold Trading จำกัดนะครับมาดูแนวโน้มทิศทางราคาทองคำในช่วงหลังจากนี้กันว่าน่าจะไปในทิศทางไหนนะครับแนวรับแนวต้านสำคัญอยู่ตรงจุดไหนแล้วเราควรจะมีการปรับแผนการลงทุนกันอย่างไรพูดคุยกับทางคุณชวไนยเลยครับสวัสดีคุณชวไนยครับ
สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
gold spot ปิดแดงเถือกตั้งแต่ศุกร์ที่ผ่านมาเลยนะครับเมื่อคืนพยายามจะ
อ่าฮะ
rebound แต่ก็ไม่ไหวครับสุดท้ายก็ร่วงลงมา
ครับ ครับ
ทิศทางสัปดาห์หน้าจะเป็นไงต่อครับ
ผมคิดว่าน่าจะมีการดีดตัวระยะสั้นให้เห็นแล้วนะครับจากอันนี้จากภาพจากเทคนิค
อืม ครับ
ผมให้น้ำหนัก 80% นะเพราะ แท่งเทียนเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าไส้ข้างล่างยาวมากมันมีพยายามดันกลับมานะครับแต่ก็เข้าใจว่าเป็นแค่
ใช่ใช่ใช่ ครับ
การดีดตัวทางเทคนิคเท่านั้นอาจจะไม่ไปไกลนักอาจจะไปติดอยู่แถวๆ
อืม
2,600 นะครับอย่างมากที่มันจะขึ้นมาได้ยกเว้นว่ามันทะลุขึ้นมาได้จริงๆอันนั้นจะเป็นภาพที่
อืม อืม
ดีมาก <laughs> แต่ตอนนี้
แต่มันก็ปิดเขียวไม่ได้คุณชวไนยตรงนี้น่ากลัวเหมือนกันนะใช่ไหมครับ
นะฮะ ผมว่าวันนี้รอดูตรงแถวแถวไอ้จริงๆมันคือ65นะโลล่าสุดแต่ผมให้60 ก็แล้วกันว่าถ้ามันยืนอยู่จนถึงสักช่วงเย็นๆเนี่ยผมว่าคืนนี้มีลุ้นขึ้นไปชน
อืม
2,600 นะฮะแต่ชนไปไม่ได้มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเปลี่ยนเทรนนะแต่ขึ้นไปนี่คือแบบใครติดอยู่อยากจะแบบ
อืม เข้าใจ
เดี๋ยวจะคัดหรืออยากจะหรือเผลอแหย่เข้าไปแล้วเป็นโอกาสขายทำกำไรนะครับ
ทยอย อืม <laughs> ครับ อืมอืม
เพราะในภาพใหญ่ต้องบอกว่าเทรนใหญ่เสียหลุดมาแล้วนะครับก็ต้องบอกขาขึ้นรอบนี้จบไปแล้วนะครับซึ่งประเด็นข่าวก็สอดคล้องอยู่นะครับเพราะคุณโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาเอาจริงๆก็ยังไม่ได้
อ่า
แกก็ยังไม่ได้เหมือนเข้าพิธีสาบานตนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ใช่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 ยังครับยังครับประมาณ20 มกราครับ
ขนาดยังไม่สาบานตนเลย
<laughs> ครับ
นโยบายต่างๆแกก็เริ่มมาแล้วนะครับซึ่ง
นี่ขนาดแกยังไม่ค่อยพูดอะไรมากด้วยนะคุณชวไนยนะ
ใช่ใช่ใช่ ครับนั่นก็หมายความว่าเดี๋ยวน่าจะต้องมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกเนี่ยถ้าทองเด้งมารอบนี้อย่างมากก็แค่
อืม
sideway นะครับอาจจะ sideway ในกรอบเนี่ย50ถึง 2,600 ก็ได้นะครับแต่ในระยะยาวยังไงเดี๋ยวมันต้องมีเรื่องอีกแน่ถ้าใครจำได้ตอนทำเขาเป็นรัฐบาลอันนี้คือช่วงก่อนโควิดนะ
อืม ครับครับ
เดี๋ยวเขาก็จะมีประเด็น ทะเลาะตบตีกับ
อ่า
ข้างนอกข้างใน
ทุก อ่า <laughs> ใช่ใช่
อ่ะแล้วก็จะทำ แล้วมันก็จะทำให้ดอลลาร์อ่อนลงแล้วเดี๋ยวทองก็กลับขึ้นมาแต่ในระยะสั้นเนี่ยพอดีว่า
อืม
อารมณ์มันมา
อืม
ว่าเขาจะหนุนอะไรนะหนุน AI หนุนพวก
อ่าใช่ใช่ใช่หนุนเทคอืม
tech อะไรที่มันหวือหวา เขาจะเกาะกระแสนี้หมดแน่นอนเงินมันก็จะไหลไปในช่วงนั้นเพราะนักลงทุนก็รู้แหละเฮ้ยเนี่ยคือโอกาสละ
อืม อืม
มันก็เขาก็จะอะไรที่มีกำไรอยู่นะโดยเฉพาะทองจริงๆตอนนี้ก็ยังบวกอยู่กว่า20กว่าเปอร์เซ็นต์นะแน่นอนเขาพร้อมขาย
อืม อืมตอน
แล้วก็ไปเอาอย่างอื่นดีกว่าที่มันมีโอกาสแบบได้หลายเด้งอ่ะ
อืม
ครับ
ตอนเนี้ยผมว่าในมุมนักลงทุนเนาะมันจะมีอยู่สองมุมมองอ่ะคุณชำนายคือ
ครับ อืม
เอ๊ะจะขายดีเพราะว่าอาจจะกำไรอาจจะเริ่มลดลงหรือว่าจะยอมถือต่อเพื่อว่า
อืม
มันจะกลับมาอะไรตรงนี้คุณชำนายมองมุมมองยังไง
คือนักลงทุนที่ทุนเขาต่ำมากๆผมว่าตอนนี้เขาทยอยถอนทุนออกหมดแล้วแล้วก็ไปเล่นอย่างอื่นกันนะครับที่มันมีโอกาสมากกว่าส่วนไอ้ทองเนี่ยผมว่ารายใหญ่เขามีติดพอร์ตไว้อยู่แล้วล่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือ
เพียงแต่ทุนเขาจะต่ำมากๆเลย
เพื่อป้องกันความเสี่ยงว่างั้นเถอะถูกไหม
แน่นอนครับแล้วทีเนี้ยพอประเด็นไอ้หวือหวานี่จบลงมันก็ต้องกลับมาอยู่แล้ว
อ่าอ่าฮะ แล้วถ้าเกิดเป็นนักลงทุนระยะสั้นล่ะเราจะมองยังไงดีคุณเชวนาย
ระยะสั้นถ้าจะเก็งกำไร มันต้องจริงๆมันต้องตรงนี้ก็เข้าได้นะแต่เข้าแบบไม้เล็กๆนะครับมาลุ้นว่ามันจะยืนอยู่เหนือ60ได้
อ๋อก็คือสวน
รอ 60
rebound ขึ้นไปอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่อาจจะรอย่นนิดนึงก็ได้ตรงแถวๆเนี้ย60แถวๆ60นี่แหละถึง65นะเข้าไปแล้วก็แบบรอลุ้นว่ามันจะ
อืม
ไปปล่อยแถวๆ90ถึง2,600นะครับแต่ถ้าหลุด 40มาก็คัดออกไปหรือคุณตั้งใจจะทยอยแบบซื้อสะสมอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นแนวที่น่าสนใจแนวหนึ่งแต่แนวที่น่าเก็บจริงๆมันคือตรงแถวๆ2530โน่นนะที่เราเคยคุยกันว่ามันชนแบบกี่รอบไม่รู้
อืมฮึ อืม อ่าเข้าใจครับ
<laughs> มันไม่ผ่าน
อ่ายังไม่หลุดมาอืมอืมฮึ
เออ อันนั้นก็อาจจะรออีกไม้หนึ่งแถวๆนั้น2530นะครับซึ่งถ้าเป็นทองไทยมันก็จะอยู่แถวแถว
อืมฮึ
แถว42,000แหละเพราะบาทก็จะอ่อนด้วยนะครับเพราะถ้าทองมันลงมาแปลว่าดอลลาร์มันแข็ง
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
บาทก็จะอ่อนซึ่งของเราก็จะลงแบบชะลอตัวนิดนึง
ครับ
ก็ไปทยอยเก็บแถวๆ42,000ได้ครับ
หรือว่า ยอมใจร่มๆให้มัน
อืม
rebound ขึ้นไปแล้วเปิดสวนลงมาดีไหมคุณชนายอย่างไงเดียวกัน
ถ้าจะเล่นรอบมันควรรออย่างนั้น <laughs> ตอนนี้ มันยังไม่พ้นเส้นแนวอย่าว่าแต่ค่าเฉลี่ยเส้นแนวโน้มมันยัง
อ๋อ มันไปเลยอืมอืมอืม
ไม่ชนเลยด้วยซ้ำ ครับ
เพราะตอนนี้ตลาดมันก็สวิง กวาดล่างกวาดบนอยู่เหมือนกันนะถูกไหมคุณชนายถ้าเกิดว่าคนเล่น
อืม อันนี้
short คนเล่นสั้นๆน่ะถูกไหมครับ
ต้องสั้นแบบ day trade จริงๆอ่ะถึงจะมาเล่นตลาดอย่างนี้นะแต่ถ้าแบบคุณรอเล่นรอบรอแบบ เล่นรอบแบบคุณยอมเสีย10%ล่าง10%บนอะไรเงี้ยรอดีกว่า
อืมอืม
อืม ครับ
อืมฮึ สัปดาห์นี้ตัวเลข CPI ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมาย
อ่ะ
ทั้งหมดเลยนะถูกใช่ไหมคุณ
ผมว่า ผมว่าสู้ทำไม่ได้ <laughs> อะไรก็สู้ไม่ได้
<laughs> คือน้ำมันเชี่ยวมากเลยเนาะช่วงนี้เนาะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ไม่ควรเอาเรือเล็กไปขวางอย่างรุนแรงเลยนะช่วงนี้
อ่าใช่ครับ
อ่าฮะ
ยกเว้นว่าจะเอาเรือบังคับไปเล่นแบบขำๆว่ากันไป
อย่างนี้ <laughs> อย่างนี้อ่ะกรอบระยะสั้นคุณเจ้านายมองยังไงดีครับ
อ่า ก็อย่างที่บอกไปนะครับเนี่ยรอดูแถวแถว60หรือจะแหยงนี่เลยก็ได้แล้วก็ไปรอปล่อยแถวแถวใกล้ๆ 2,600นะครับ
ครับ 90 อืมถ้ามันดีดนะถ้ามันดีดใช่ไหม
สำหรับวันนี้นะ ใช่ใช่วันนี้แต่ถ้ามันหลุดแบบ40มาทิ้งเลยแปลว่ามันจะไปอย่างน้อยก็30ละ
จริงเลยอืม
นะฮะแล้วถ้า30 หลุดเนี่ย
อืมมีโอกาสหลุด 30ไหมครับ
โอ้ถ้าหลุดนี่ผมว่านู่นนะถึงผมว่าถึง2475เลยผมว่าไปยาวเลยนะครับเพราะมันเป็นแนวที่แข็งเอ้ยไม่ใช่ต้องบอกว่าเป็นแนวที่
อืม
มีคนทุนอยู่ตรงนั้นเยอะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะถ้าหลุดเขาก็คงตั้งออเดอร์ auto ไว้อะหลุดมาปืดกด
อ่าฮะ
Market Price แน่นอน
อ่าผมเห็นเดี๋ยวนี้แนวจิตวิทยาหลักๆก็คือโอเคตรง50ตรง00นะใช่ไหมผมเห็นตรง 85นี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่เป็นแบบว่าเป็นจุดแข็งๆเหมือนกันนะรอบที่แล้ว2585นี่ก็แบบว่าสลับขึ้นลงขึ้นลงอยู่แนวนี้
ครับ อืม อ่ะ
เออชนแนวต้านแล้วก็ร่วงอะไรอยู่สองสามรอบเหมือนกันนะคุณชมนายถูกไหมฮะตรง 85ใช่ไหมฮะ
ครับ มัน คือมันจะเป็นโซนของมันนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ต้องเทียบกับต้นทุนเก่าของบรรดานักลงทุนเขาด้วยนะฮะครับ
ครับอือฮึถ้าเกิดว่าจะอยากจะ short ไป short แถวไหนดีครับคุณชวนาย
โอ้จะ short เหรอถ้าจะ short ก็ต้อง short ที่สูงก็เนี่ย2,600อ่ะถ้ามันดีดอะนะเออตรงนี้มันกลางน้ำอ่ะมัน
อืม
ครึ่งครึ่งอ่ะมันไม่ได้เปรียบอ่ะมันไม่น่าเข้า
ครับ ครับ
เออ
อือฮึ
ครับ
คุณชนายรอบเนี้ยรอบใหญ่ขึ้นไปชน2790ได้เนาะ ถ้าเกิดมันย่อมาจริงลึกจริงๆคุณเช่านายมองว่ามีโอกาสไปถึงเท่าไหร่ครับ
อ่า ลึกจริงๆเหรอผมยังมอง2,500น่าจะเอาอยู่อยู่นะ อ่าฮะ
อืมถ้าแล้วถ้าเกิดเอาไม่อยู่ล่ะ
ครับ เอาไม่อยู่ <laughs> แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยว
อืม
ดูกราฟเดทแบบ2,500เอาไม่อยู่ก็นู่นกลับมาสวิงกันแถวๆเนี่ย2,350เลยนะครับที่แบบ
ไม่ไม่ไม่แล้วถ้าเกิดว่า2,500เอาไม่อยู่2,300
ช่วง
2530เอาไม่อยู่เนี่ยโอกาสเปิดกว้างลงไปได้ขนาดไหนครับ
อ๋อ อันนี้กราฟ day นะมันจะมีแบบเนี่ยโซน2350ถึง2400เนี่ยที่มันแกว่งแกว่งกันเยอะๆแถวๆนี้อันเนี้ยจะเป็นแนวสำคัญอีกแนวหนึ่งนะครับแต่ถ้ามันลงมาขนาดนั้นจริงมันต้องมีเหตุอะไรที่แบบทองคำไม่น่าเล่นมากๆน้ำมันจะต้องลงแบบเละเทะ
อืม ครับ
นะฮะแล้วแบบดอลลาร์จะต้องแข็งแบบ
อืม
มันจะมีประเด็นอะไรที่ทำให้ดอลลาร์แข็งผมยังนึกไม่ออก
อ่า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 
ทำผมว่ามาขนาดนี้ผมว่าก็รับข่าวไปพอสมควรแล้วยกเว้นว่าเขาจะมี
อืมอืม
อะไรอ่ะ แบบกีดกันทางการค้าแบบแรงๆจัดๆอ่ะหรือดึงเงินเข้ามาหมดแต่นั่นก็จะ
อืม
ระยะสั้นอ่ะมันอาจจะมีแบบกระชากลงมาแต่สุดท้ายมันจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐแบบ
อ่าอ่า แต่
น่ากลัวเองนะเพราะตอนนี้หนี้สาธารณะก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเพราะทองคำเนี่ยมันเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม ก็สูงนะอืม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 
มัน relate กับปริมาณเงินที่ถูกพิมพ์ออกมา
ครับครับ
ถ้ามันมีนโยบายอะไรแบบจะกระตุ้นเศรษฐกิจอ่ะมันจะดีแค่ช่วงสั้นเท่านั้นเองแต่ในระยะยาวคนมันจะเห็นอ่ะ
อืม อืมอืม
จะรู้เลยว่าต่อให้มีเงินเพิ่มขึ้นคุณก็ซื้อของได้น้อยลงอันเนี้ยเงินมันจะไหลกลับมาทองอยู่ดีนะฮะดังนั้น
อืม ครับครับ
โซนแบบผมว่าแบบรับแบบใหญ่จริงๆก็เนี่ย2,450ถึง2,500นะครับอันนี้คือถ้ามันหลุด2530ลงมานะ
อืมอืมอืม ครับครับแต่ว่าก็ต้องเพราะเขาก็ยังไม่ได้รับตำแหน่งอะเนาะเขาคงไม่กล้าเคลื่อนไหวอะไรมากอยู่แล้วถูกไหม
ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่ายกเว้นว่าถ้าเกิดเขารับตำแหน่งแล้วเนี่ยผมแสดงว่ามันอาจจะ sideway ไปอีกระยะหนึงเลยถูกไหมคุณชาวนายอย่างนี้
ก็วันนี้อาจจะมีกระชอกหนึ่งเหมือน เหมือนให้นึกถึงน้ำตกอ่ะน้ำมันลงมากระแทกหินก็เด้งทีนึงเด้งเดี๋ยวมันลบมันแล้วมันก็จะเด้งแบบเตี้ยลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะเริ่ม sideway ละ
ครับครับ ก็เด้งกลับขึ้นมาอืมอืม อ่าอ่า
ทีนี้เรายังไม่แน่ใจว่าไอ้เด้งเนี่ยคือเด้งแบบจบยัง
โอเค อ่าอ่าฮะ
มันอาจจะมีแบบเด้งลงมาแบบทำ divergence อีกสักทีนึงอ่ะมันอาจจะมีขาแหย่หลุด40ลงมาด้วยแล้วค่อยๆแบบเด้งเหวี่ยง
ครับ
sideway อีกทีอันนี้เป็นภาพที่ผมจินตนาการไว้มากกว่า
อือฮึแต่ว่ารอบนี้2790นี่คือจบแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนะ2790 2790ตรงไหนฮะ
ที่มันขึ้นไปทำ high รอบเนี้ยจบแล้วใช่ไหมไม่อาจจะไม่
อ๋ อผมคิดว่าใช่ใช่ใช่
อาจจะไม่เห็น 2,800แล้วใช่ไหม
ต้องบอกว่าถ้าไม่มี <laughs> โควิดเหมือนสมัยนั้นหรือไม่มีแบงก์ล้มอะไรอีกผมว่ายากแล้ว
อ๋อ ยากแล้วเนาะโอเค
นะฮะ เพราะคุณโดนัลด์ทรัมป์มานี่แน่นอนเขาพยายามทำให้ดอลลาร์แข็งอยู่แล้ว
อ่าฮะ
นะฮะแล้วมันก็จะแบบกดทองอยู่เรื่อยๆนะฮะแต่ก็เป็นโอกาสดีนะถ้าเราจะได้แบบซื้อทองเพราะในระยะยาวเรารู้อยู่แล้วอะ
อ่าฮะ ครับ <laughs>
เงินมันปริ้นออกมาเรื่อยๆอะเฉลี่ย 7%ต่อปีอะ
ผมว่าตอนนี้คนมันยังไม่กล้าเข้าอ่ะสิคุณชวนัยถูกไหม
อ๋อก็ DCA ไป
อ๋อโอเคโอเค
อ่า ก็ยังแนะนำอยู่แนะนำเหมือนเดิมทุกคนลูกค้าทุกคนหรือพ่อแม่พี่น้องผมก็บอกกันเนี่ยคุณ
<chuckles>
ตั้งงบไว้ใช้จ่ายเท่าไหร่คุณเหลือเงินติดบัญชีเท่าไหร่ผมสัก10%ได้ไหมคุณมาซื้อทองเถอะเดี๋ยวนี้มีออมทอง100 บาทคุณก็ซื้อได้
อืมอืม
เก็บเงินสดไว้มันมีแต่
ก็คือ
ผลค่าลง
ช่วง นี้เหมาะกับการ DCA เนาะในการในการช่วงที่ทองมันลงใช่ไหมแล้วก็ DCA ไปแล้วก็เฉลี่ยต้นทุนลงไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่เฉลี่ยต้นทุนลงมา อืมใช่ครับ
ตอนจุดนี้ก็เข้าซื้อได้แล้วใช่ไหมครับ DCA เนี่ย
ได้แล้วนะแต่ดีจริงๆดีเจคุณไม่ควรเกี่ยงราคานะคุณควรเอาตามวินัยตามเวลาของคุณเออ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคคือเข้าคือแบบว่าเดือนนี้ตั้งเป้าไว้5,000ก็5,000ทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออครับ อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวก็คือเข้าทุกราคาว่างั้นเถอะไม่ว่าจะเป็นจะขึ้นหรือว่าจะลงอะไรก็ตาม
DCA มันคือ โดยหลักการจริงมันคือแบบเดือนละครั้งแล้วผมไม่แน่ใจว่าต้นเดือนกลางเดือนหรือปลายเดือนนะแต่คุณต้อง
แล้วแต่สะดวกใช่ไหม
คุณต้องกำหนดมาวันทุกๆวันหวยออกก็ได้อะ
อ่า <laughs> ครับครับโอเค
เออ
โอเคทองไทยคุณเจ้านายไม่อยู่ดีดีขึ้นมาได้นะ200เมื่อเช้า
ก็ยัง ครับผมก็ยังมองว่ามันลงน้อยกว่า spot อยู่ดีนะเพราะบาทเราจะอ่อนเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับก็42,000อีกแนวหนึ่งที่น่าเข้านะครับจริงๆเช้านี้ผมแนะนำ300ไปแล้วเมื่อเช้าคุยกับลูกค้านะครับถ้าใครแบบจะซื้อสะสมนะไม่ใช่ซื้อแบบเล่นรอบนะเพราะ spot มันยังไม่มีสัญญาณการ
อืม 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 ไม่มีการฟื้นตัวนะอืม
เทรนเลยอันนี้คือซื้อสะสมเท่านั้นนะครับ
โอ้สะสมไม่สูงไหมคุณเจ้านาย42,300สูงไหมสะสมซื้อช่วงนี้
ก็อันนี้ก็สะสมแบบ DCA ไง <laughs> แยก
อ๋อ โอเคโอเคโอเคไม่โอเคโอเค
ครับ
ก็ซื้อได้นะ42,000ใช่ไหมอีกจุดต่ำ300
300 42,300กับอีกแนวหนึ่งคือประมาณ42,000นะฮะครับ
อืม หลุด40,000ไหมปีนี้
ต้องดู spot อีกที ต้องดูว่ามันจะด
ไม่น่านะเพีราะ
ดได้ขนาดไหน
มันไกลเหมือนกันนะ40,000เนี่ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ต้องดู spot อีกทีตอบยังตอนนี้ยังตอบไม่ได้ว่าจะไปถึงขนาดนั้นไหมครับ
อืมต้านล่ะข้างบนกำไรระยะสั้นทำได้แถวไหนบ้างครับ
ถ้าอันนี้ spot อ่ะถ้า spot ก็2,600ถ้า
อ่ะ ถ้าทองไทย
สมมติคืนนี้มันถึง2,600จริง
อ่า
ของเราก็น่าจะสัก600ดอลลาร์มันก็จะ อ่อนลงเราก็น่าจะ
ครับ
600ได้อ่าฮะ600 กลางๆ 600กลางๆ42,600กลางๆครับ
42,600 นะ นั่นก็คือ take profit ออกมาก่อนเนาะไม่คว
ใช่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 อันนี้สำหรับคนที่เล่นสั้นครับ
รถือยาว โอเคได้ครับขอบพระคุณครับคุณชนายครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับจากมุมมองที่คุณชวไนยได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับแม้ว่าเมื่อวานนี้ราคาทองคำจะปิดลดลงมาเหลือสัก9ดอลลาร์นะครับแต่ว่ากราฟแท่งเทียนราย day เนี่ยได้ทิ้งไส้ไว้ยาวๆนะครับโอกาสที่วันนี้ราคาจะขึ้นไป rebound แถว2590 2600มีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่ว่าจะเป็นการ rebound เพื่อลงต่อนะครับนักลงทุนระยะสั้นอาจจะซื้อขึ้นไปก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ต้องการ safe จริงๆก็อาจจะรอให้ราคาไปถึงแถวนู้นแล้วก็ short ลงมาก็จะมีความปลอดภัยมากกว่านะครับเพราะว่าแนวโน้มตอนนี้ระยะสั้นระยะกลางยังคงเป็นขาลงนะครับแนวรับสำคัญ 2,530 ตรงนั้นลงมา test หลายรอบนะครับถ้าเกิดรอบนี้ถ้าเอาไม่อยู่อาจจะได้เห็นราคาทองคำลงมาเปลี่ยนกรอบด้วยนะครับ2450ถึง 2,500 ดอลลาร์ก็อาจจะ sideway อย่างนี้ต่อไปเพื่อรอข่าวใหม่ๆนะครับทองคำไทยแม้ว่าจะดีขึ้นมาในช่วงเช้าเองแต่ว่าก็ยังมองไม่ปลอดภัยครับแนวรับที่คุณชวไนยมองไว้ก็ถือประมาณสัก 42,200 42,000 นะครับตรงนั้นก็อาจจะเป็นการทยอยซื้อเก็บอาจจะเล่นสั้นได้นะครับแล้วก็มีโอกาสจะ rebound ขึ้นมาแถวสัก 42,500 42,200 ก็เป็นจุดทำกำไรนะครับแต่ว่าคำแนะนำของคุณชวไนยก็คือก็ DCA ไว้นะครับซื้อเฉลี่ยทุกเดือนนะครับตามกำลังที่มีอยู่ก็ถือว่าเป็นการลงทุนระยะยาวที่ดีนะครับตอนนี้ราคาทองคำก็ได้ปรับมาเป็นช่วงขาลงระยะสั้นระยะกลางนะครับระยะยาวยังคงเป็นขาขึ้นอยู่แต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะสามารถขึ้นได้อีกแรงขนาดไหนนะครับต้องดูปัจจัยที่จะเข้ามาในช่วงหลังจากนี้ด้วยต้องขอบคุณคุณชวไนย อรรคพัฒนกุลนักวิเคราะห์ของทาง ARR Gold Trading ด้วยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับ Gold Around ในวันนี้ถ้าชื่นชอบในข้อมูลที่เรานำเสนอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ